โสตาปัตติผลคือผู้ที่ได้ผลจากการฟัง การใช้หูเนี่ย มีประโยชน์มากเป็นอริยะได้ <coughs> ผู้ที่ได้ผลจากการฟังคือโสตาปัตติผล โสตาโสตะคือการได้ฟัง ฟังแล้วได้ผล ได้ผลคืออย่างไรเข้าใจ นะ การเข้าใจก็เป็นกำลังของความเป็นโสดาบัน โสดาบันจะมีกำลังสองอย่างพละสองอย่าง มีกำลังที่อยากมาฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ พอโยม ฟังเขาพูดว่าพุทธวจนะ สะกิดใจและสะดุดหูละคืออะไรใช่ไหม ไอ้คำของพระศาสดา เป็นยังไงนะ ดังนั้น นี่เป็นกำลังของโสดาบัน <coughs> จะอยากมาฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ <coughs> บุคคลนี้ไม่ได้แสดง <coughs> ไม่ได้แสดงธรรมะของใคร แต่แสดงธรรมะของศาสดา ศาสดาผู้ประกาศธรรม กำลังยกเอาข้อธรรมข้อวินัยของพระองค์ที่เคยแสดงแล้วเนี่ย มาบอกต่อ ดังนั้นไม่ใช่ข้อธรรมของเขาไม่ใช่ข้อธรรมของผู้แสดง แต่เป็นข้อธรรมของ ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ซึ่ง ผ่านการทรงจำของผู้แสดง <coughs> แล้วก็ถ่ายทอดมาเป็นบทพยัญชนะ จากการทรงจำอย่างนี้ แล้วก็เชื่อมโยงพระสูตรที่ตนเองทรงจำได้ เพื่อมาให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความเข้าใจ ในข้อธรรมที่ต้องใช้การเชื่อมโยง อย่างนี้ <coughs> อย่างเรื่องของกรรมเนี่ยมันต้องเชื่อมโยงกันหลาย หลายพระสูตรถึงจะเข้าใจว่ากรรมจริงๆคืออะไร และพอเข้าใจแล้วก็จะง่ายละ นะ ดังนั้นนี่เป็นกำลังของโสดาบันข้อที่หนึ่งกำลังของโสดาบันข้อที่สองคือมีกำลังที่จะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอรรถรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรม ได้ความปราโมทย์อันเกิดแต่ธรรม มีกำลังอยากมาฟังคำพระพุทธเจ้าอันบัณฑิตแสดงอยู่แล้ว ก็มีกำลังที่จะเข้าใจ ในคำของตถาคตด้วย ดังนั้นฟังไปฟังไปก็เกิดความเข้าใจในอรรถในธรรม นะ นี้จึงเป็นภาระสองอย่าง ใน7อย่าง นะใน7เรื่อง ใน7เรื่องเนี่ย นะ ก็คือเรื่องของ นิวรณ์5นะ5ข้อละ นะการขวนขวายคิดเรื่องโลกนี้ การขวนขวายคิดเรื่องโลกหน้า การขัดใจทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก ทำ8ประการเนี่ย